สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับคุณครูจะมาสอนวิชาหน้าที่พลเมืองนะครับหน่วยการเรียนรู้ที่สาม ตามรอย บาทยุคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ เนื้อหาก็คือวิถีพอเพียง โรงเรียนพอเพียง หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับนำหลักขึ้น ชี้แนะแนวทางดำเนินชีวิตแก่ประสงค์นิกรชาวไทยนะครับให้สามารถ พึ่งพาตนเองได้ เศรษฐกิจพอเพียงมีแนวคิดพื้นฐานที่สำคัญคือ เป็นการดำเนินชีวิตที่ตั้งอยู่บนทางสายกลางนะครับและความไม่ประมาทโดยคำนึงถึงองค์ประกอบหลักๆได้แก่ ความพอประมาณความมีเหตุผล และการมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี นอกจากนี้ยังต้องประกอบด้วยปัจจัยสนับสนุนอีกนะครับได้แก่การใช้ความรู้ความรอบคอบ และคุณธรรมประกอบการวางแผนการตัดสินใจและการกระทำโดย มุ่งให้เกิดความพอเพียงทั้งในระดับครอบครัวนะครับ กลุ่มองค์กรเครือข่ายและชุมชนโดยรวม ในรูปนะครับก็เป็นการปลูกต้นไม้นะครับปลูกต้นไม้ปลูกผัก นะครับ ใช้ในโรงเรียนนะครับในการรับประทานของนักเรียนนะครับทำเป็นอาหารกลางวัน ถ้าผลิตได้มากนะครับปลูกได้มากก็นำไปจำหน่ายนะครับสร้างรายได้ให้แก่ กลุ่มโรงเรียนนะครับ ภายในโรงเรียนเอามาใช้ในการพัฒนาโรงเรียนต่างๆด้านต่างๆนะครับ นี่ก็เป็นชาร์ตนะครับการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในโรงเรียนนะครับ เป็นโรงเรียนพอเพียงนะครับ ยานะครับเศรษฐกิจพอเพียงเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับมีพระราชดำรัสชี้แนะแก่ประชาชนชาวไทย มาอย่างยาวนานนะครับกว่า สามสิบ ปี ทรงเน้นย้ำแนวทางดำเนินชีวิตนะครับการพัฒนาให้ตั้งอยู่ในทางสายกลางและ ความไม่ประมาท โดยคำนึงถึงความพอประมาณมีเหตุผลการสร้างภูมิคุ้มกันในตัวนะครับ ตลอดจนใช้ความรู้ควบคู่ไปกับคุณธรรมนะครับอันจะทำให้สามารถดำเนินชีวิต และการดำเนินชีวิต การดำเนินงานต่างๆมีความมั่นคงและยั่งยืนภายใต้ กระแสโลกาภิวัตน์นะครับการเปลี่ยนแปลงของโลกนะครับการเปลี่ยนแปลงต่างๆนะครับที่จะเกิดขึ้น ในอนาคต ครับเนื้อหาก็จบเพียงแค่นี้นะครับ คุณครูหวังว่านักเรียนจะกลับไปทบทวนเนื้อหานะครับแล้วก็ นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันนะครับ คุณครูขอจบเนื้อหาเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ